ก็สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยการจากGarryRose gameTV นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี ใช้ปลักอิน ประตูน้ำ นะฮะ ก่อนอื่นเลยที่ต้องมีก็คือบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกฮะ ในที่นี้ขอเป็น ขนแกะฟ้าสีครามฮะ บล็อกเพชรสำคัญยังมีคือเลยบล็อกเพชรฮะ บล็อกเพชรฮะสำหรับบล็อกเพชรเท่านั้นฮะ อันที่สามคือนาฬิกาฮะ แล้วก็ทำยังไงต่อฮะ ต้นเพื่อการเป็นบล็อกเพชรจะทำให้เป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ นี่ฮะจะเป็นจำนวนเท่านี้ก็ได้นะฮะหรือจะให้บล็อกเพชรมันจำนวนเท่าไหนก็ได้ก็แล้วแต่ คงนะ ผมขอใช้ วิธีขี้โคลนนะฮะเพื่อความสะดวกและสบาย โอเคฮะก็จะได้มาแล้วฮะ แล้วก็ วางบล็อก ที่คุณเตรียมไปอ่ะหนึ่งบล็อกอ่ะจะวางตรงไหนก็ได้ จะวางแบบเป็นรูปไหนก็ได้อ่ะสมมติผมวางเป็น เดี๋ยวสมมติผม แบบนี้ฮะ แบบนี้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ ผมก็จะรีบทำให้ดูนะ ไม่ต้องหรอก เนี่ยสมมติแบบนี้นะ ฮะ จะทำเป็นรูปแล้วแต่ในที่นี้ขอเป็นรูปแบบนี้นะ มันก็จะ เป็นแบบนี้ฮะ แล้วยังไงต่อฮะ วางเลยฮะ เจอเลยที่นี่แล้วก็ ใช้ส่วนผสมเดิมฮะ ใช้ส่วนผสมเดิม จะทำเป็นรูปอะไรอีกก็ได้จะทำเป็นรูปเดิมหรือเป็นรูปใหม่ก็ได้นะฮะสมมติผมทำเป็นรูปแบบนี้ เนี่ยมันก็ ไปนะ นี่ฮะมันก็จะได้เหมือนกันฮะ มันก็ได้เหมือนกันนะฮะ ได้แล้วฮะ มันก็จะสลับกันไปนะฮะ ตามบล็อกเลยฮะอันแรกอยู่ไหนอันแรกผมก็จะได้จำไม่ได้หนึ่งฮะ นี่ฮะ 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 นี่เฮ้ย นี่ฮะนี่ฮะ มันก็จะ ได้แล้วนะฮะ แต่ที่สำคัญก็มีบัคเพก ให้เหมือนกันนะฮะประตูวัดก็เหมือนกันนะฮะก็เป็นของแกะ บัคเพชร นาฬิกา นี่นะฮะ สำหรับใครที่รู้ว่า วิธีแก้ไข ไอ้ที่มันเป็น แบบเวลาผมถ่ายใช่ไหมล่ะ แล้วผมจะเอาลง YouTube ใช่ไหมล่ะ มันถ่ายคลิปซ้ำแบบว่ามันฉายซ้ำอะ มันฉายซ้ำแบบไหนก็ไม่รู้อะ ผมก็อยากรู้วิธีแก้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งใครที่รู้วิธีแก้ก็บอกผมทีนะฮะ ผมก็จะ ให้ ใครรู้วิธีแก้ก็บอกผมทีนะ เอาก็เผื่อก็ถือว่าเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเอา ซึ่งอันนี้มันจะเป็น นี่ฮะเป็นประตูน้ำที่ไม่เหมือน ไอประตูแบบนี้นะฮะ ประตูวับ obsidian ผมก็จะมาสอนอย่างหนึ่งด้วยนะฮะหาว่างๆพอดีฮะประตูวับ obsidian ซึ่งมันจะทำ ลำบากก็ว่าเป็นประตูเหมือนนรกแบบธรรมดาละ ก็ทำเป็นประตูแบบนรกก่อนนะฮะ ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เลยเหมือนประตูน้ำ ก็เสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จนะฮะก็ติดป้ายไว้ที่ บล็อกที่2ของบล็อกนี้นะ ใส่เชือกก็ได้สมมติผม 789 987มีนะฮะมันก็จะมีเขียนว่าติดตั้งลงปลั๊กอินก่อนนะอันนี้ฮะมันก็จะไปเขียนว่า Cancel Disconnect Cancel ฮะแล้วมันจะมีปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มฮะก็ให้กดปุ่มไปฮะ ทำไมถึงไม่ได้ฮะง่ายๆเลยฮะ ซึ่ง เนี่ยก็จำชื่อไว้นะฮะ789กับ987นะฮะ ก็วางบล็อกไปอีกก็ทำแบบเดิมฮะ3 4ฮะ1 2 3 4ฮะ นี่ฮะใช่ไหมฮะแล้วก็ เอามาเกียร์นะฮะ789กับ987นะฮะก็จะต้องเขียนสลับกันนะว่า789กับ987ก็จะเป็น987กับ789เนี่ยมันก็จะ cancel หายสัญญาณเนี้ยตัวนี้ไอ้ข้างล่างตัวนี้หายไปแล้วฮะ เนี่ยเพราะมันไม่มีประตูวาร์ปเชื่อมกันฮะเราก็ปุ่มดูฮะ ในประตูวาร์ปสองอันมันจะอีประตูนรกเข้ามาพอเข้าไปโอ้ยพอมันทางนี้ได้ยังไงฮะอ๋อซึ่งมันเป็นประตูวาร์ปต้องที่มีปลั๊กอินนะฮะ ก็สามารถหาโหลดก็ผมจะ บอกเว็บโหลดนะฮะที่ผมโหลดนะ ก็คือ เข้า Google พิมพ์ว่า ปลั๊กอิน 1.2.5 ถึง 1.3.1 นะ มันก็จะมีปลั๊กอินมาให้ มันก็จะมีปลั๊กอินที่ มันก็จะมีปลั๊กอินหลายชนิด 75 ปลั๊กอินนะฮะ ก็หาโหลดเอาเลยนะฮะ ซึ่ง เซิร์ฟผมยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะฮะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ